วันนี้ก็อยู่ในมาครับ ใน Minecraft hardcore กันนะครับ ก็ผมได้ตัดไม้ไปแล้ว 2-3 ต้นนะฮะ ไม่ถึงต้นเดียวนี่หว่า แล้วกูจะพูดทำไมว่า 2-3 ต้น เชี่ย ก็นะ ขุดหินหรือตัดไม้ก่อนดีวะ สร้างบ้านไว้ก่อนก็ดีแต่ถ้าอยู่ในถ้ำก็ดีนะ ในถ้ำก่อนแล้วค่อยตัดออกมาสร้างบ้าน มันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่า พออยู่ในถ้ำตลอดมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วกูไปขุดดินอะไรตอนไหนนะ เชี่ย โอเคครับ ถ้าเราสร้างบ้านไม่ทันเราก็มาอยู่ในนี้เอานะ เดี๋ยวตัดไม้กันดีกว่า กูว่านะ ต้นไม้ไปเยอะก่อนป่ะ เดี๋ยว ต้นไม้ไปเยอะๆนะฮะ จะไปสร้างบ้านภายหลัง เพราะพื้นที่นี้ไม่ค่อยดีนะฮะ แกะก็มีอยู่ตัวเดียวนะผม แล้วมันก็หายไปไหนเราไม่รู้ นะฮะ อ๋อในโหมด hardcore นี้ผมจะเล่นตายแล้วตายเลยนะฮะ ก็ จะอยู่ได้สักกี่ part กันมาเรามาดูกันนะฮะ ตัดไม้กันก่อน ตัดแล้วก็ต้องปลูกคืนนะฮะเราเป็นไซตามะนะฮะ เคยหรือเปล่าฮะวันพันแมนนะฮะ ก็ผมยังไม่ค่อยเคยดูหรอกถ้าดูก็ดูนิดหน่อยนะ จะไปหาดูอยู่ โอเค ตัดไม้กันได้ ก็30ก็เยอะอยู่แต่ยังไม่พอเท่าไหร่ ผมเป็นนักสร้างบ้านนักขุดเมืองผมเป็นนักบวกทุกอย่างอะ ยกเว้นปรุงยากูไม่รู้จริงๆ ปรุงยานี่โคตรไม่รู้เกมเมอร์ เลโนโว่นะกูจะอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ เชี่ยเอ้ย launcher แม่งกากแซด กากแซดเลยนะฮะ โอเค มาก่อนได้ประมาณแม้แกะไม่มีสักตัวเลยหายไปแล้วไม่รู้ ไปหาที่สร้างบ้านแบบใหม่ ที่สร้างบ้านที่ใหม่นะฮะ45อีกสักต้นอีกสักต้น อีกสักต้นฮะ โอมรักโลกเว้ย เนยไม่รักโลกนะฮะ แต่เป็นโอมรักโลกแทน สัตว์ กูเข้ากล่อง 3BB ไหมนะที่จริงผมว่าจะเปิดเซิร์ฟเลยนะ แต่ผมก็เข้ากล่อง 3BB ไม่ได้นะ ก็เลย กูก็เลยไม่ได้เปิดเซิร์ฟอย่างที่เห็นนี่แหละ โอเค เดี๋ยวขยายรูถ้ำนี้เสร็จแล้วกูจะปิดคลิปแม่งเลย ถ้าทุบตรงนี้ออกคงมีน้ำทะลักมานะ แน่เลยวะ 1000% นะ นี่กูใช้ไม้โคตรเปลืองเลย ใครแม่งโทรมานะพี่หวัดดี
เนาะ
ข้ากำลังแคสอยู่โทรมาเลยตอนนี้
แชทอยู่เหรอ ทำไมเอไม่เอาคลิป intro ใหม่ลงก่อนนะ
จะพึ่งเดี๋ยวลงพร้อมกันเลยมันจะได้ไม่เสียเวลา
เออแค่นี้เลยแชทอยู่ใช่ไหมเนี่ย
แค่นี้แหละบ๊ายบาย ใครไม่โทรมาครับ ไอ้ผี จริงๆเลย ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะถ้าชอบมากๆกด Subscribe นะฮะ ถ้าชอบก็กดแชร์อีกต่างหากนะขอบคุณนะกดแชร์ด้วยนะอันนี้สำคัญมากเพราะ ผมจะได้มีคนดูเยอะๆและมีคนติดตามเยอะๆนะฮะ กรุณาแชร์ไปที่ Facebook หรือว่าแชร์ไปที่อะไรก็ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะไปช่วยในวันนี้ครับ เชียร์